ชนบทแดนไกล bei Oley มาเก็บเห็ดคือเก่านี่ แต่ว่าเป็นฟองน้ำแบบนี้ไม่เอาแล้วเนาะ นี่จ้ะ ฟองน้ำคือกัน นี่พี่น้อง เห็ดตับเต่ากำลังงอก กำลังอ่อนๆ อีกเห็นไหม โอ้ย หลายอยู่แต่เฒ่าแล้วเห็นไหมพี่น้อง วันนี้ฝนตก ดูพี่น้อง งอกจนเฒ่าแล้ว มาไม่ทันมองไม่ค่อยเห็นดา ไม่ได้มา 3 วันน่ะ มาวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แต่ฉันยังไม่ได้ลงคลิป <laughs> ว่าเฒ่าหมดแล้ว เหมือนใบไม้เนาะ พี่น้องอย่างหลายเลย แต่ว่าเนี่ย เขาเฒ่าแล้วจริงๆ เลาะฟองน้ำออกก็กินได้ แต่ว่าไม่เอาดอก สายตาต้องเพ่งดีๆ ดู เน่าหมดแล้ว นี่ เห็นไหมพี่น้อง ดอกหนึ่งดูว่า นี่ มืดเนาะ หลาย แต่ว่าบานหมดแล้วเห็นไหม ดู งอกเต็มเลย มาไม่ทัน พี่น้อง กินได้ไหมนี่ ดู ขางาม ที่เก็บไป ผ่านไปแล้วเด้พี่น้องดู เห็ดนางรมงอก งอกทั่วไปเนาะ เขาไม่ได้งอกเฉพาะที่ไหนที่หนึ่งเนาะ ดูว่า ตอนแรกฉันนึกว่าเห็ดหลินจือ นี่ ดูดู น้องเอ้ย งามบ่ ว่าจิไม่เข้ามา อดไม่ได้คือเก่าแหละ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ถ้าไม่จ้องมองจริงๆ จะไม่เห็นเลยนะ เห็ดเขาจะสีเดียวกันกับใบไม้เลย มองเห็นแล้ว นะ เห็นไหม ยังเดินผ่านเลย เห็ดยังงอกไม่หลาย ทากเจาะ เห็ดดอกนี่เป็นเห็ดสไตล์พินหรือเห็ดผึ้งหวาน พี่น้อง โอเค ยังแข็งอยู่ เก็บก่อน โอ้ โอ้ มาไม่ทันทาก โดนเจาะ ทุกคน งามอยู่พี่น้อง อันไหนดูพี่น้องเอ้ย ให้สาธยายยังไงอะ นี่ ดูทั่ว งามบ่ โอ้ งามไหมพี่น้อง ดู เห็นไหมจ๊ะ เห็ดต้นนี้ยังหลายเลย แต่อยู่สูงนะ อากาศมืดเนาะ เลยถ่ายไม่ค่อยนั่น แต่ต้นนี่น่าจะสูงไปสุดนู่นเลย ทำไมจะเอาได้เนาะ เอาไม่ได้ก็ได้ถ่ายให้ดูเลยเนาะ สรุปแล้วไม่เอาดอก ดูป่าข้างล่าง ถ้าหาไม้สอยก็ได้อยู่ แต่ว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนาะ สูง เสียดาย น่าจะได้เป็นตะกร้าเลยแหละต้นนี้ เห็นไหม เห็ดหนังไก่งอกแล้ว เขาว่ากินได้ แต่ว่าไม่กล้าเอาไปกินเนาะ ดูว่ากำลังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ดู โอ้ย สะออนแท้ หอมหอม น้อง ฉันเดินผ่านมาได้ยังไงนี่ เห็ดนางรม สอยเอาได้อยู่นี่ เดี๋ยวฉันจะกลับไปเอา ฉันเดินมานะ เดี๋ยวฉันจะกลับไป เมื่อกี้นี่ฉันก็เดินผ่านไป <laughs> มองไม่เห็นดู แต่อันข้างล่างนี่ไม่เอา จะเอาอันข้างบนนี่ พี่น้อง <laughs> ฉันสอยลงมา ดูว่าหลุดออกจากกันนะ งาม ว่าได้หลายแล้ว ได้หลาย เดี๋ยวฉันอบเอาไปกินอยู่ไทยเนาะนี่ ผมยุ่งเลยพี่น้อง เอาหมวกออก มาได้วันนี้ นี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ หม้อ น่ากินไหมพี่น้อง โพดอีกแล้ว ต้มทั้งเปลือกเลยจ้า เห็ดนางรมดูเถอะ แม่ <laughs> ยังใหญ่ด้วย ฝ่ามือฉันเลย ฉันจะทำน้ำซอสให้แฟนกินกับสปาเกตตีหรือเส้นนูดเดิลเนาะ นี่ แม่พี่น้อง ผัดใส่เส้นมักกะโรนี อุ้ย อร่อย ชิมดูแล้วอร่อยจ้า พี่น้อง ฉันก็แกงอ่อม ใส่ยอดมะระดา ขมอำลำเลย เห็ดนางรม ใส่เนื้อไก่ไปดา ทำแบบแกงแบบอีสานอีสานเรานี่แหละ น่ากินไหมพี่น้อง น่ากินไหมพี่น้อง เดี๋ยวฉันจิเอาพริกป่นใส่เนาะ ฉันไม่ได้ตำพริกใส่ เอาพริกป่นใส่ในนี้แล้วก็กินเลย พี่น้อง อร่อย อร่อย แกงเห็ดนางรม ใส่ยอดมะระ ขมอำลำ ใส่ผักหลายชนิดเลย ใส่ยอดถั่ว ใส่ยอดฟักทอง อร่อย อยากกินขมๆ ไม่ใส่เปรี้ยว ใส่ขม อร่อยคือกันพี่น้อง โอ้ ดูฮะ ลองไปทำดูเด้อ ใครที่ชอบกินขม เขาจะขมแบบอำลำพอดีพอดีเลย